บริเวณพื้นที่ด้านข้างของวิทยาลัยอาชีวศึกษา Sakon Nakhon Patanasilpa ซึ่งอยู่ที่บ้านน้อยจอมศรีตำบลหางโฮง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ได้เปิดเป็นตลาดพอใจ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของทางวิทยาลัย ที่เปิดให้พ่อค้าแม่ค้าหรือเกษตรกรที่สนใจ นำผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลผลิตทางการเกษตรที่สะอาดปลอดภัย รวมทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกมาจำหน่าย เป็นตลาดวิถีชุมชนที่คนขายต่างก็พอใจ คนซื้อก็ถูกใจ เพราะนอกจากจะได้สินค้าถูกดีมีคุณภาพแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย โดยตลาดพอใจเปิดจำหน่ายทุกวันเสาร์ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงวันค่ะ ดร.วิษณุ อ๋องสกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษา Sakon Nakhon Patanasilpa ในฐานะเลขาธิการหอการค้าจังหวัดสกลนครเล่าให้ฟังว่า ตลาดพอใจแห่งนี้เป็นพื้นที่สำหรับกลุ่มสินค้าเกษตรอินทรีย์นำผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่ปลอดภัยมาจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีร้านค้าของนักศึกษาที่ทางวิทยาลัยได้สอนให้ทดลองทำด้วยการปฏิบัติจริง โดยเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ที่มาเที่ยวชมมากขึ้น แต่พอเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทำให้ตลาดพอใจซบเซาลงไป ครั้งนี้เมื่อเปิดตลาดก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร จัดโครงการผู้ว่าลดค่าครองชีพประชาชน ด้วยการนำสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดมาจำหน่ายด้วย
ตอนแรกสุดที่เปิดตลาดเนี่ยเรามียอดผู้เข้าเยี่ยมชมเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับทั้งเที่ยวท่องเที่ยวแล้วก็มาเยอะแต่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นจึงทำให้จำนวนผู้เที่ยวเนี่ยลดลงนะครับในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยอาจจะลดลงไปบ้างนะครับ ส่งผลกระทบเช่นกันครับแต่ว่าเมื่อได้ปรึกษากับท่านผอ.พาณิชย์นะครับว่ามีสิ่งใดบ้างที่ตลาดจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนได้นะครับก็เลยก่อให้เกิดโครงการท่านผู้ว่าลดค่าครองชีพประชาชนครับโดยท่านพาณิชย์ก็เชิญสินค้าราคาย่อมเยาจากบิ๊กซีโลตัส เครือข่ายที่ให้ราคาพิเศษนะครับมาร่วมช่วยประชาชนในอาทิตย์นี้จะเห็นว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมหกร้อยกว่าคนแล้วครับผมเฉพาะวันนี้วันเดียว
ด้านนางอุทัยจันทพงศ์กลุ่มจักสานตะกร้าบ้านนาดอกไม้ตำบลหางโฮง อำเภอเมืองสกลนครบอกว่า ช่วงแรกที่โควิด สิบเก้า ระบาด ตลาดพอใจจะเงียบมาก ตอนนี้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ประชาชนระมัดระวังป้องกันตัวเองมากขึ้น ก็เริ่มมีลูกค้ามาเดินซื้อของจับจ่ายซื้อสินค้า ทำให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายสินค้าพอมีรายได้
พอได้ขายอยู่แต่ก่อนนะเงียบค่ะ ตอนนี้อันโควิดก็เลยได้ขาย เริ่มได้ขายคนก็มา ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนมันก็ไม่ได้ขายค่ะ แต่อาทิตย์นี้โอเคอยู่ค่ะ คนเยอะ วันเสาร์นะคะ ที่ตลาดพอใจค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีคนก็มาเรื่อยๆได้ขายดีอยู่พอได้ขายค่ะ แล้วกันเองแม่ค้าก็กันเอง ลูกค้าก็กันเองค่ะ
ส่วนลูกค้าอย่างนางสุรีพรหานมนตรีก็บอกว่าของที่นี่ถูกมากทั้งผ้าพื้นเมืองผักปลอดสารและสินค้าราคาถูกพอใจมากเป็นการลดค่าครองชีพได้มากทีเดียว
ก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ช่วงนี้มันเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนาะก็มันจะได้ลดลดค่าใช้จ่ายเราลงเพราะของมันถูกไง ที่อื่นมันจะแพงแต่ตรงนี้ก็โอเค ของถูก
เมื่อคนขายพอใจคนซื้อก็ถูกใจ ตลาดพอใจแห่งนี้จึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในทุกๆวันจะมีร้านกาแฟรสชาติดีอย่างร้านมาม่าดูคาเฟ่ให้ลูกค้าได้มานั่งชิลถ่ายรูปจิบกาแฟและผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด Sakon Nakhon รายงาน